ไม่อยากมีค่ะ
ไม่อยากมีตอนนี้หรอว่าไม่เคยแบบยังไง
ก็อดีตก็ไม่เคยอยากมีเลยแล้วก็ปัจจุบันก็ไม่อยากมีอนาคตก็ไม่อยากมีด้วย
ทำไมอ่ะ
นี่ความต้องการชัดเจน
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่อยากมีคนแบบมึงบนโลกอีกแล้ว
ไม่อยากให้มาเจอคนแบบพี่โฟร์ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่อยากมีอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะคือจริงๆอันเนี้ยมันเป็นความเห็นส่วนตัวจริงๆที่แบบว่าออกจะเป็นความโรคจิตส่วนตัว
อืม
ติดติด
ของจูนใช่ก็คือ จูนไม่สามารถที่จะแบ่งความรักที่จูนมีให้กับแฟนจูนอะไปให้กับลูกได้ คือจูนเหมือนรู้สึกว่าแบบ หนึ่งคือจูนอาจจะไม่ได้ชอบเด็กขนาดนั้นด้วยแต่ว่าจูนเป็นคนที่ถ้าจูนมีแฟนอะจูนจะค่อนข้างทุ่มเททั้งเรื่องของเงินเรื่องของเวลาเรื่องความรู้สึกหรือแบบการ take care ให้กับคนคนนั้น แบบอย่างค่อนข้างจริงจังค่ะแล้วก็
อืม
อืม
ไม่ค่อยสามารถที่จะแบบเหมือนไปแบบ take care คนอื่นๆพร้อมกันได้ในแบบในเลเวลความเป็นครอบครัวนะอันนี้ไม่นับรวมพ่อแม่หรืออะไรแต่ว่าหมายถึงแบบครอบครัวใน
เออ
layer เดียวกันจูนคงไม่สามารถที่จะแบบคือจูนเข้าใจว่าถ้าสมมติจูนมีลูกอันนี้คือความเข้าใจส่วนตัวนะ
อืม
จูนจะต้องแบบ จูนก็อยากให้เขาได้เรียนที่ดีๆอยากให้มีสังคมที่ดีซึ่งเรื่องพวกนั้นมันจำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากทั้งเงินเวลาการ
อืม
ใช่
แบบไปรับไปส่งการอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบ
อืม
ถ้าตอนเนี้ยเลือกได้อะจูนก็รู้สึกว่าจูนอยากเอาทั้งเวลาและ
เงิน
ทุกอย่าง
เงินทั้งหมด
อ่า
ให้แฟน
ทุกอย่าง